นายกอิ๊งชวนคนไทย หน่วยงานใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเนื่องในวันน้ำโลก นายกแพทองธารกล่าวคำปราศัยเนื่องในวันน้ำโลกประจำปี 2568 เชิญชวนพี่น้องชาวไทย และหน่วยงานทุกภาคส่วนร่วมกันอนุรักษ์แหล่งน้ำใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าร่วมปรับตัวต่อสถานการณ์น้ำของโลก วันที่ 21 มีนาคม 2568 เมื่อเวลา 9:30 น.ณ ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวคำปราศัยเนื่องในวันน้ำโลก ประจำปี 2568 ว่าองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 22 มีนาคมของทุกปีเป็นวันน้ำโลก เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และกระตุ้นให้ประชาคมโลกอนุรักษ์ฟื้นฟู และใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนปัจจุบัน จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลให้ธารน้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็วสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศ และการดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาติ รวมถึง ประเทศไทยของเราที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดสถานการณ์ภัยแล้ง และอุทกภัยที่ผ่านมาปีพุทธศักราช 2568 องค์การสหประชาชาติ จึงกำหนดให้เป็นปีสากลแห่งการอนุรักษ์ธารน้ำแข็ง ภายใต้หัวข้อ Glacier PRESERVATION เพื่อให้ทุกประเทศตระหนักถึงแหล่งน้ำจืดสำคัญที่หล่อเลี้ยงระบบนิเวศ และควบคุมสภาพภูมิอากาศของโลก รัฐบาลให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างบูรณาการ และดำเนินนโยบายที่สอดคล้องกับแนวทางของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาติเป้าหมายที่ 6 การจัดหาน้ำสะอาด และการสุขาภิบาลโดยเน้นการจัดหาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้ประชาชนอย่างเพียงพอต่อความต้องการเพื่อรองรับการเติบโตของเมือง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกรวมทั้งมุ่งเน้นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และภัยแล้งการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำโดยเฉพาะ การใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่ามีระบบการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี และการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชน นอกจากนี้ประเทศไทยยังส่งเสริมความร่วมมือด้านน้ำในระดับภูมิภาค และระดับนานาชาติ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับประชาคมโลกเพื่อแก้ไขปัญหาและรับมือกับวิกฤตด้านน้ำด้วยเชื่อมั่นในความร่วมมือและความสามัคคีของทุกภาคส่วน เนื่องในโอกาสวันน้ำโลก ปี 2568 ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน และหน่วยงานทุกภาคส่วน ร่วมกันอนุรักษ์แหล่งน้ำใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าร่วมปรับตัวต่อสถานการณ์น้ำของโลก และเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้ประเทศไทยมีน้ำเพียงพอสำหรับอนาคต เพราะว่าเราทุกคนมีบทบาทสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้แก่โลกและลูกหลานของเรา นายกรัฐมนตรีกล่าว